いきますよ。はい。
入れたらこそれか。
I love Japanese ในที่สุดนะคะ ก็จะได้ไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิดแล้ว เอริคพรุ่งนี้คุณแม่จะไปฉีดวัคซีนแล้วครับ รู้ไหม
วัคซีนอยู่ไหน
วัคซีนนะคะ วัคซีนเนี่ยฉีดอย่างเงี้ยฉีดยา ปิ๊ดเจ็บไหม
เจ็บเจ็บเจ็บ
<laughs> ครั้งนี้นะคะมาได้สองตัวเลือกนะคะ ระหว่างฉีดวัคซีนของไฟเซอร์หรือของ Moderna นะคะ ครั้งนี้ไมค์ก็เลือกของ Moderna เพราะว่าจองได้เร็วกว่า สามารถฉีดได้เร็วกว่า ทางบริษัทเล็กคือเขาให้สิทธิพิเศษพนักงานเนี่ยได้ฉีดวัคซีน ซึ่งเราก็ไม่ต้องไปทำเรื่องเองเขาทำเรื่องให้หมดเลย แล้วก็เร็วกว่าด้วย แต่ถ้าจะของไฟเซอร์นะคะ ก็คือจะต้องฉีดจากของเอ่อรัฐบาล หมายความว่าทางเขตเนี่ยส่งจดหมายอย่างนี้มาให้ แล้วไมค์ก็ต้องสมัครไปจองไปนะคะ แล้วเขาก็จะแจ้งใหม่ทีว่าได้วันไหน ซึ่งก็จะใช้เวลานานกว่า เพราะฉะนั้นครั้งนี้เราก็จะฉีดของ Moderna ค่ะ ก่อนไปนะคะก็จะต้องกรอกฟอร์มอันนี้นะคะ อันนี้ไม่ว่าจะเป็นของบริษัทหรือว่าของที่เขตก็ต้องกรอกฟอร์มอันนี้นะคะ ซึ่งก็ไม่มีอะไรมาก จะถามชื่อวันเดือนปีเกิด เป็นคล้ายๆแบบสอบถามนะคะ ว่าเรามีโรคประจำตัวไหม เคยฉีดวัคซีนป้องกันโควิดตัวไหนไหม เป็นต้น เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้าง พร้อมแล้วไปเลย โอไฮโอโกไซมาตอนนี้นะคะกำลังเดิน เอ่อไปส่งเอริกที่โรงเรียนนะคะ หลังจากนั้นจะไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลนะคะเอาละค่ะตอนนี้มาถึงสถานีทามาจิแล้วนะคะ เรากำลังจะเดินไปที่เอ่อคลินิกที่จะฉีดวัคซีนนะคะ จากสถานีเดินแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นสะดวกมากเลย มาถึงที่คลินิกแล้วนะคะ เดี๋ยวกำลังจะเดินเข้าไปค่ะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ ก็ไม่มีคนนะคะเหมือนเขาจำกัดจำนวนคนที่จะมาฉีดต่อรอบนะคะอ๋อนี่นะคะถึงแล้วคลินิกนี่อยู่หน้าคลินิกนะคะเอาละค่ะวัคซีนนะคะ อยู่โซนนู้นนะคะ เขียนป้ายไว้เราจะเดินไป นี่เขาเขียน Moderna นะคะ ได้มาแล้วยานะคะจะไปรอที่ห้องรอ
いきますよ。はい。
ฉีดเสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยเร็วมากแค่หนึ่งนาทีเท่านั้น ก็พอฉีดเสร็จเขาก็จะให้บัตรนี้มานะคะ เป็นบัตรเออเหมือนว่าเราฉีดแล้วพร้อมวันเดือนปีแล้วก็ประเภทวัคซีนนะคะนะนี่เขียนว่า Moderna นะคะ แล้วก็หลังฉีดเขาก็จะให้นั่งพักอยู่ในโรงพยาบาล สิบห้า นาที เพื่อดูว่ามีอาการอะไรไหมถ้าไม่มีก็กลับบ้านได้ ซึ่งตอนนี้มายก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะคะ ยังไม่รู้สึกปวดแขนไม่รู้สึกอะไรเลย อันนี้ก็เป็นบัตรที่ได้หลังจากฉีดวัคซีนนะคะ ซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ ก็จะมีให้เขียนเอ่อชื่อแล้ววันเดือนปีเกิดใช่ไหมตอนนี้เขาเว้นไว้แล้วก็มีให้ติ๊กประเภทวัคซีนนะคะ ก็ของมาครั้งนี้เป็น Moderna นะคะ แล้วก็วันที่ และก็มีสติกเกอร์หลังจากฉีดเสร็จเนี่ยเขาแปะสติกเกอร์ล็อตวัคซีนนะคะที่ที่ฉีดให้นะคะ เป็นแบบนี้ ผ่านไปแล้ว สิบห้า นาทีค่ะ ก็ยังไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะ ไม่รู้สึกง่วง ไม่รู้สึกคลื่นไส้หรือไม่รู้สึกปวดแขน ไม่รู้สึกอะไรเลย เดี๋ยวเรามาดูว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไง ตอนนี้ก็กำลังกลับบ้านนะคะ พักผ่อน ฉีดเสร็จปุ๊บก็พักผ่อน ตอนที่ฉีดนะคือเร็วมากหนึ่งนาทีเสร็จ มาถึงพยาบาลก็แค่ถามชื่อว่า เอ้ยใช่คนนี้หรือเปล่า หลังจากนั้นก็ไม่รอช้านะคะ ฉีดทันทีเลย เร็วมาก ฉีดเสร็จปุ๊บ ก็ให้บัตรมาจบคนไม่เยอะนะคะ ตอนรอ เพราะว่าเขาจำกัดคนไม่อยากให้คนมาเบียด ก็จะจองแต่คือเขาทำอะไรเร็วมาก หลังฉีดวัคซีนเสร็จนะคะ มาบูสต์พลังด้วยนี่นะคะ ไคเซนด้งจานใหญ่มาก คุ้มมากเก้าร้อยเยนเท่านั้น นี่นะคะ เมื่อกี้เผลอกินแล้วจานใหญ่มาก ดูดิ จานนะไม่ใช่ชาม ใหญ่กว่าหน้าเราอีก ผ่านไปแล้วหกชั่วโมงนะคะ ก็ตอนนี้มีอาการนิดนึงคือปวดหัวไหล่นะคะ แต่ที่เหลือก็ไม่มีอาการอะไร แค่แบบเหมือนปวดนิดนึง ไม่ได้ปวดขนาดแบบทนไม่ได้ แค่ปวดแบบตึ๊บๆ แล้วก็เนี่ยนะมารับเอริกกลับบ้านมาแล้วนะคะ วันที่สองนะคะ หลังจากฉีดวัคซีนมาแล้วนะคะ ก็ข้างที่ฉีดเนี่ยรู้สึกว่าเจ็บไหล่มากกว่าเมื่อวานเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าไม่ขยับเขยื้อนก็ไม่รู้สึกอะไรนะคะ แต่ถ้ายกแขนเนี่ยก็รู้สึกเจ็บนิดหน่อย แล้วก็ถ้ามีใครมาจับอย่างเอริกเนี่ยเมื่อกี้มาจับเรารู้สึกโอ๊ยเจ็บ กับตอนนอนนะคะ เวลาเมื่อคืนนอนเนี่ยหันตะแคงข้างอ่ะจะเจ็บ ก็เลยต้องตะแคงให้มันอยู่ข้างบนมาแทนอย่างนี้นะคะ วันที่สามของการฉีดวัคซีนนะคะ ตอนนี้ไม่มีอาการอะไรเลยนะคะ พวก side effect ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการปวดแขน ง่วงนอนก็ไม่มีแล้วนะคะ สดใสร่าเริงค่ะ สรุปแล้วนะคะของไม้ก็มีอาการแค่ สอง วันเท่านั้นก็คือวันแรกกับวันที่สองนะคะ วันที่สามก็หายเป็นปลิดทิ้งค่ะ ก็ขอจบการรีวิววัคซีน Moderna เพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่กำลังสนใจวัคซีนตัวนี้อยู่นะคะ เราพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ それではまたね กักตัวเสร็จเอริกอยากไปไหนครับ
ไม่รู้ อืม Terminal Terminal Terminal.